พร้อมยัง
มึงจะเปิดทีละสิบเลยเหรอ
ไม่ไม่กดทีหนึ่งเพราะว่ากูเจ็ดสิบแล้ว
ดูอยู่
เอ้ามึงเก็บอ๋อเขาไปเก็บสแต็กไว้
อะไรกูนะกูหรือมึง
มึงเออ
อ่าเดี๋ยวให้ดู stack ก่อนนะ
มึงไปเก็บ stack ไว้เหรอ
ใช่ มันเจ็ดสิบแล้วตอนเนี้ยสิบสามหน้าเลยเนี่ยสิบสามหรือสิบสองนี่แหละ
มึงเก็บมาตั้งแต่ตู้ที่แล้วใช่ไหม
ใช่ เนี่ยสิบสองล่าสุดยาเอะ
อืม
เจ็ดสิบ
หกสิบหกสิบสี่
ขอแค่ ขอแค่เจ็ดครั้งมาได้ไหม เอานะ
เออเก้า เก้านั่นแหละไม่ใช่หรอกเก้า
อะไรคือเก้ามาเฮ้ย
เออ
มาเลย
เออสุดยอด
ไม่หลุด โอ้โห
ไม่หลุดด้วย โอ้โห
ต่อจากคนในเวท
ไม่บอกแล้วไม่รีบเปิด
โอ้สุดยอด โอ้ขอบคุณมากเลยกูเหลืออีกตั้งร้อยแปดแต่ไปลงอาวุธให้หมดเลยนะ ขอหนึ่งดาวแล้วอาวุธมาเลยได้ไหม
ไม่ต้องขอบคุณกูเนี่ยเนี่ยพอได้ได้คือจะเอาสอง
<laughs>
ไปไปเอาอาวุธไปเอาอาวุธเถอะ
อาวุธนี่คงต้องรัวแล้วว่ะ
อืม
ต้องทีละสิบแล้ว
รีบเปิด
ทีละสิบเลย
เปิดได้เลยมีอะไรต้องลุ้นแล้วจังหวะนี้
กูขออาวุธโอ้ยเช่เดบิว จบเลย มีมีอีกไหม เออ ได้นี่มาอีกหนึ่งโอเค ให้เป็นเน็ต
ตัวนี้
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ดาบเนี่ย เออ
เอาเลยดับใหญ่
ในเนี่ยได้หมดเลย แต่ดาบเนี่ยอย่ามา
ข้าวเหี้ยไม่ตาย
โอ้
แสงทองต้องมาแล้ว
โอเคได้ดาบนี้
กูปาวเนตพัดมาแล้วมั้ง
อันนี้กูขาดสามแล้วเนี่ย ไป
อือทอง
ของเถอะ แม่งเอ้ย <laughs> โอ้ ไม่อยากเจอแม่งก็ได้
เจอเลย
ไอ้ดาบใหญ่เดอะเบลเนี่ย มันเกลือ ไม่มีตัวละครไหนใช้ โอ้โหได้ทุกรอบเลย
มันจะแถมทองมาแล้ว
ได้ทุกรอบเลยอ่ะ
โลล่า
โอ้ หลุดเยอะจัง
เอือ
แป๊บๆจะหมดเอ้ย มาแล้ว
ไม่หลุดด้วย
อย่านะ ไม่ ถ้าหลุดเลทนี่ก็ โอ้โห เจ็บเลย
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
หลุดเลทก็เจ็บอ่ะ
ทองมาครบเลย เหมือนเหมือนตอนไรเดนไง
นั่นแหละ ถ้าดาวมาเหรอ
อืม
เออห้าดาวมา แต่ยังไม่รู้ว่าห้าดาวอะไร ไม่รู้ว่าหลุดหรือว่าดาบใหญ่ด้วย
นั่นไงดาบเล็กเห็นไหมนี่ส่งมาดาบเล็กเลย
เออสุดยอด เย้
เปิดไปเท่าไหร่
โอ้โห จบ จบภารกิจ
เก็บดาวไว้โต
โอ้โหจบไวมาก
ยาเรนยาเรน
อันนี้ดอง ดองเลย เอาว่ะ คนมันดวงดีว่ะเทพ
กูอีกแล้วสิ
อ้าว ไหนอะ
อยู่ท้ายสุดสิพี่
ใช่เหรอ
เวลยังไม่อัพเนาะ
ไม่ใช่
ふむふむ。
เอ้า กูได้มาจริงปะเนี่ย โอ้นี่
ตัวมึง
เออ ได้มาแล้ว
刀は。
พร้อมอาวุธประจำตัวด้วย เอาว่ะ ไปใส่ artifact ก่อน artifact อยู่กับยุนจิน
artifact ก็พร้อมพร้อมใช้งาน
เออ คือเตรียม เตรียมพร้อมมาให้มาสามเดือนเลยอะ เต็มเต็มเลย เออ สวย ดูนี่ขนาดยังแบบ ไม่ได้อัพตัวละคร ยังไม่ได้อัพอาวุธเลย สัดส่วนอย่างสวย
อ้าวไปเวลตันเลยเก้าสิบเลย
แต่ส่วนอะไรถูก
ใช่ไหม
อืม
ต้องเก้าสิบแล้วล่ะ
อันนี้แล้วเวลต้องเก้าสิบเลย
รออะไรล่ะเอ้ยคนอวยขนาดนี้
ใช่ โอ้ยขนาดนี้ต้องเก้าสิบเลย
感謝いたします。刀は技を支え、匠は宝を有す。
ดูดิใบอัพเวลก็เตรียมไม่ให้ จะอัพตัวอื่นกูก็ไม่กล้าอัพ
ご指導ありがとう。
เนี่ยตังก็เตรียมไม่เกือบเจ็ดล้านเลยเนี่ย
ลาซอกูซี กูซีสะซีสองเลยเหรอ มาจากไหนวะเนี่ย
<laughs> เถื่อน
กูเปิดได้ตัวเดียวอ๋อสองตัวใช่ไหม
กูอะยังไม่มีลาโซเลยนะ เออ สักตัวยังไม่มีเลย
โอ้ สายกายภาพตีแรงสัตว์มันวะ
刀は技を支え、
แต่อาวุธมันอะไรไม่รู้
匠は宝を有す。
เฮ้ยแต่กูไม่ลึกนะ หกสิบเก้าได้เจ็ดสิบถ้วนเลยเมื่อกี้
อืมอืม
แต่คนอื่นเขาลึกกัน
ますます余裕を感じ。
เอ๊ะก็ผมบอกไงมาแล้วเห็นไหม
เอ้ยเป็นไงล่ะ
เออว่ะมีเทพอยู่ว่ะ
มึงไม่มึงไม่มึงไม่ทำตอนอายโตะมึงมาบอกเลยตอนนี้
อายโตะเขาปวดท้อง
<laughs>
เขาเพิ่งเรียกกลับคืน
เออ
ไม่ทำตอนอายาโตะใช่ไหม
เออ อายโตะโตะทำเป็นเงียบ
เออ
อายโตะเขาส่งผม กลับก่อน
刀は技を支え、匠は宝を有す。
<laughs> ขั้นงอน ขั้นงอนเลย ตามคุณ
時はなす。
เต็มบอกเลยว่าเต็มเปี่ยม ให้เก้าสิบเลยแหละ หมดเท่าไหร่ก็หมดตัวเนี้ย อือ
You crazy
skill อีก ใบ skill นี่กูก็เตรียมไว้ให้เลย โคตรจะเตรียมเลย
อัพไปอัพไป
จากเกือบเจ็ดล้านเลยสี่ล้านแล้ว
อืม
จากเงินเจ็ดล้านเลยจะสี่ล้าน สามล้านหกแล้วเนี่ย
เก้าสิบแล้วเนี่ย
เออเก้าสิบ skill เวลตัน เอาให้สุดเพื่อน
รอมาขนาดนี้นะ
เออ
ผลมาตั้งนาน เอ้า เสาเรือนี้กูยังไม่เปิดเหรอสัตว์ ให้ตายเถอะ
โอ้ยอ่ะ อุ้ยพอก่อนพอก่อนเดี๋ยวไม่มีตังค์อัพอัพอาวุธเลยนี่
โอ้เรื่องตังหาใหม่ก็ได้พี่ยะ
ไม่มีตังค์อัพอาวุธด้วยนี่
มึงจะมาฉายแสงวันนี้เลยเหรอ
เออ มันต้องฉายวันนี้เหรอเพื่อน
อย่างนี้
เลยวุฒิต้องเก้าสิบแล้วแหละ
โอ้อาวุธต้องเก้าสิบใช่ไหมเทพ
ใช่อะ
จะมีไรเดนอัพให้ด้วย
มีกุญแจไหมวะ กุญแจ
สัปดาห์นี้แหละอาวุธเก้าสิบแน่นอน
ไม่ ไม่จะได้กุญแจมาเปิดไอ้นี่ลึกลับวะ เฮ้ยกูมีนี่หว่า
วันวันพฤหัส
ไปเลย
วันอาทิตย์ กูไม่ได้ฟาร์มอันนี้ไว้เลย
แต่
อาวุธห้าดาวไม่กินกินทรัพยากรเถื่อนจัดเลย
โคตรกินเลยบอก
กินมากเลย หมดอัพอัพไม่ได้แล้ว เงินจากหกล้านเจ็ดเหลือหกแสนสามอ่ะ หายไปในพริบตา
เนี่ยกูชอบไรเดนตอนนั้นปีคัดสี่
ใช่ไหม
สวย อย่างสวย
มันเท่มันเท่
ดึงดาบออกจากอกปาด สวด
เนี่ยดาบของไรเดนก็อยู่กับ Ayaka ที่ดึงออกจากอกอะ
<laughs> อย่างเท่เลย
จริงๆเดี๋ยวเราดูตัวละครพี่มาว่ะใช้ดาบเดียวกันกับ Ayaka เลย
สองเท่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เอาสองเท่าดีกว่า โอ้ โอ้หนึ่งอัน เฮ้ยหกอันพอดีโอ้สุดยอด
จะตกใจอะไร
เต็มแม็กครับ
ไปดูสกอร์รวม
อ่ะ
โอ้น่าจะขึ้นไปอันนี้ละมั้งนี่
เต็มแม็กครับ
ความแรงคริสองร้อยละมั้งนี่
เกินอ่ะบอกเลยว่าความแรงเกินสองร้อยอ่ะ มึงดู
อู้สองร้อยสามสิบสาม
刀は技を支え、
<laughs> ยังเถื่อน
匠は宝を有す。
แต่ตาคิกูจะให้ให้ประมาณนี้อยู่แล้วเพราะมันสองน้ำแข็งมันบวกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันติดแข็งก็บวกไปอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันมันโกงอยู่แล้วอะ